โอ้โหวันนี้พี่ก้าเท่มากเลยนะครับ นี่ครับดูครับผมเท่ไหมครับผมเท่ไหมครับ เต็มยศเลยครับ นี่ดูน้องเป็นไง
นี่หนูเซ็กซี่นะคะ เปิดโชว์หลัง
ว้าว
<laughs>
เอ๊ะ เอ้ยน่ารัก Merry Christmas ครับ มีความสุขมาก ๆ นะครับ
ความสุขมากๆค่ะ เดี๋ยวหนูจะไปเอาของขวัญไปส่งให้ทุกคนนะคะ
Happy นะครับทุกคน
เอ้ยหวาน
ยิ้มหวา นพร้อมแล้วค่ะหนูพร้อมจะออกไปแจกของขวัญให้ทุกคนแล้วค่ะ ผมก็พร้อมแล้วครับ
แจกของขวัญค่ะ
ของขวัญครับมี3 อัน ค่ะของขวัญมาแล้วค่ะ มีความสุขทุกคนนะคะจะปีใหม่แล้วค่ะ เอาล่ะขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็จำมั่มสมบูรณ์เหมือนหนูนะคะ ก็เท่ๆเหมือนผมด้วยนะครับ ใครที่ผมยังไม่ขึ้นเหมือนผมก็ขอให้ผมดกปกไหลนะครับ
ผมตกเลย
อันนี้ของขวัญให้คุณพ่อหน่อย อันนี้หนูจับอันนี้ค่ะ แล้วให้พ่อหน่อยพ่อขอหน่อยลูกพ่อขอของขวัญหน่อยลูก แจกของขวัญให้พ่อหน่อย อึ๊บ ไม่มีหนูไม่กินเองดิลูกให้พ่อขอหน่อยครับเอาของขวัญให้คุณพ่อเอ้า พ่อขออันนี้พ่อขอของขวัญกล่องสีทอง พ่อขอของขวัญให้พ่อ หมดแล้วลูกอันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้
ของขวัญลูก
อันนี้พ่อขออันนี้ อาจารย์อันนี้ให้คุณพ่อหน่อยนะครับพ่อคุณพ่อขอ เอาไปเลยค่ะพ่อขา เอาลาให้พ่อค่ะมาปล่อยมาปล่อย
ขอนะคะ
พ่อขอหน่อยค่ะ
ไม่กิน
มันกินไม่ได้